กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับปู่สารคามอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากหวยสัญจรครับกองสลากสัญจรมาจังหวัดสารคามครับ ปู่เพิ่นปล่อยเลข0990ครับก็ถือจังๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคันถาเลข3ตัวนี่ปู่เพิ่นปล่อย905ครับคันถาแม่นตัดเลนก็ถือว่ามีโชคมีลาภพอได้ใส่กับปู่ครับ งวดนี้ครับบ่พลาดครับ ผีครูจันทรมาหาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ มาบอกเลข2ตัว3ตัวครับแล้วก็ ทำพิธีขอกับน้องแมวครับท่านผู้ชม น้องแมวนี่ก็ใส่หางเขียนเป็นตัวเลขให้คือเก่าเนาะครับเนาะเป็นเลข3ตัวครับกับ2ตัวสิเป็นเด็ดๆตัวไหนครับมารับชมรับฟังกับปู่สารคามกันครับ กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับ
เออเจริญพรเด้อ อัน ต้องบ่าวแอมเลาะทุ่ง
ครับสาธุสาธุครับ
เออ แอมเลาะทุ่ง ไร่ทุ่งนาหากินตามธรรมชาติเด้อแล้วก็ FC ของบ่าวแอม
ครับ สา
ที่ทั่วประเทศ
ครับ ครับผมโอ้งวดที่ผ่านมาหันเข้าจังๆเนาะปู่เนาะ
เออ09กับเขาเด้บอกว่า0905ไปกันนะ
แม่นครับแม่นอยู่แม่นอยู่
งวดนี้เขียนเอาเด้อเขียนเอา
ปู่
ไปทำมันก็พวกฝันนะ
ปู่ฝันว่าจังไดครับนี่เว้าสู่ FC ฟังก่อนนะครับ
ครับน้องแมว
ฮะ
ฝันเนี่ยฝันมาที่ไม่ที่เรียกฝันว่า พ่อใหญ่กู้จันทอดเนี่ยเราเป็นพระเรานั่ง สันเขาอยู่
ครับ
นั่งสันเขาวันนี้ ก็เลยที่ออกที่ผู้หนึงก็เลยว่า อันตอบเพิ่งพระสันเขาเนี่ย
ครับ
ตอบเพิ่งพระสันเขาก็เลย ตอบเพิ่งพระสันเขาก็เลย อัน ว่าไม่ออกนั่นนั่นนั่นเจียวว่าสันว่าเนี่ยคู่เจียวว่าสันเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยแต่ตอนเราแต่ยาคู่เนาะ
ครับ
ยาคู่เจียวไม่ออกผู้หนึง ไม่ออกผู้หนึงแล้วก็พระองค์หนึงไม่ออกผู้หนึงตอบผู้พระสันเขาองค์หนึงคนนางสี่นะ
ครับ
ก็เลยตีเอาเลยละแต่ว่า ตีเอาตัวนี้เนี่ยเอา14กับ17
14กับ 17
ก็กับ 71นะ
ครับปู่
14กับ71
14กับ71ครับ
เออเพราะว่า พระก็องค์หนึ่งพระนั่นเจ็ดแม่ซี่ก็โอ้แม่ไม่ออกก็จังหันหนึ่งผู้หนึ่งแต่ว่าจอบเพิ่งพระกินเขาพระสันเขาว่าสั่น
ครับ ครับ
หนึ่งก็ได้14กับ17
ครับผมปู่
71 เออ71 71นี่ละ
ครับ
เออฝันว่าฝันเลย
โอ้ฝันเนาะครับเนาะ
เนี่ยแต่ว่าขันตีไปอีกยักคู่หนึงก็73กับ74อันเนาะขึ้นไม่ออกที่
73 74ครับ73กับ74ครับปู่
เออตัวกันนะตัวเน้นๆนี่ดี14กับ71นี่แล้ว
14กับ71ครับ
เออตัววงกลมเลยสีแดงเลย
ครับ14กับ71ครับ อันบัดนี้ปู่ได้ทำพิธีเอากับน้องแมวยังครับนี่
โอ้ทำแล้วแล้วก็เลขประจำวันก็เฮ็ดแล้วบ่หลายตัวเลขประจำวัน
อืมครับครับครับเอาน้องแมวก่อนครับปู่
มัน น้องแมว
ครับ
ได้ตัวเดียวเนี่ย
ครับ
ได้56
น้องแมวได้56
เออ
ครับ
56
เอาหางเขียนเลขให้คือเก่าบ่ครับนี่
อันนี้พ่อหางเขียนให้คน
โอ้ครับปู่
แต่ว่าได้56
ได้56 3ตัวมีบ่ครับปู่
นะ
สามตัวเห็นบ่ครับ
สามตัวนี้ได้274
274
274กับ56 56 สิมันได้แหละ
ครับผมปู่ อู้สาธุสาธุครับปู่
6 6 5เออ
ครับ
เลขประจำวันจะเอาคู่นึงนะเอาคู่นึงก็ สองตัวเอาล่างนะ
ครับครับลองเบิ่งปู่มันสิเข้ากันบ่กับม่วนนี่ครับ ให้ FC ไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งครับ
อันรักร้อยมันเหนียวเลย7
7อิหยังอะครับปู่
5 6
756อืมครับครับ
แล้วก็สองตัวก็เอา54
สองตัวนี่54ครับปู่
กับ53
ครับผมกับ53นะครับเนาะ
ประจำวันมีตอนนี้ประจำวัน
อุ้ยขอบคุณปู่หลายๆครับ
วันศุกร์เลยวันศุกร์ วันศุกร์
อุ้ยขอบคุณปู่หลายๆที่ซอยเหลือชาวบ้านตาดำๆครับผมให้มีโชค มีลาภกับปู่
โอ้ย ผมเป็นผู้ใดโทรมากครับนี่แต่ติดหนีติดหนีนี่แต่หนีแต่สิน
หนี้หลายเนาะปู่เนาะนี่ล่ะให้ปู่ซอยปลดหนี้ชาวบ้านนี่นะครับนี่ล่ะครับ
จากเสียงพ่อสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเอา ง่ายปุ๊บได้ไม่ออกคนว่ารู้
ครับ สามตัวตรงๆนี่มันตัวใดล่ะกันแน่ครับปู่
เดี๋ยวเพื่อนสามตัวเนาะงวดนี้วันศุกร์เนาะ
ครับ
ฟังดีนี่คือ714
714
พวกฝันไปยังกูจันทอด
ครับผม714ร่วมกันอยู่ครับในนี่ล่ะครับ
714 ยังกูจันทอดมาบอกเนี่ย
อืม
714นี่ละนี่มักตัวนี้ละ
ครับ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 ปู่อู้สาธุสาธุครับปู่
714นี่นะว่าตัวนี้กูจันทอดมาผู้หญิงผู้หนึ่งเดี๋ยวเพิ่งไม่ออก
ครับ สาธุสาธุครับปู่มีหยังอีกบ่ครับ เพิ่มเติม
ผมไม่มีใครแต่ก็ท่านคนนี้ท่านมีอะไรมาเฮ็ดอีกอยู่กับมี เด็ก ไปดูนะเด็ก
ครับผมปู่ครับผม ขอบคุณครับปู่
เจริญครับเจริญครับ
ครับกราบลาครับสาธุสาธุครับ
ทุกคนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะแอดมิน
สาธุครับปู่
เบาอย่างไร
ครับกราบลาครับ ครับสาธุสาธุครับผม
เจริญพร
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ ปู่ก็ได้เลข3ตัวมาฝาก FC มั่นใจครับท่านผู้ชมเอาไปปลดหนี้เลยครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเบาแอมมาทงนี่สิจดตัวเลขของปู่สารคามของเฮาไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของปู่สารคามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมั่นใจครับ1414กับ71เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลข3ตัวนี่จับใส่เลยครับท่านผู้ชม714 714ครับตัวกันนี่73 74ครับท่านผู้ชมเนาะน้องแมวครับน้องแมวนี่56เลข3ตัว274ครับท่านผู้ชมเนาะเลขประจำวัน756ครับกับ54 53ครับท่านผู้ชม งวดวันที่16มิถุนายนพศ2566ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับปู่สารคามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไปปลดหนี้ว่าสันครับท่านผู้ชมเลข3ตัว714 714ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงบุศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อยันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมมาทงสิพาไปเบิ่งของดีครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานเทน้ำเททาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ